สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Shadowverse EVO นะครับ เป็น Starter Deck ของ Nightmare Class ครับ อ่า เป็น Starter ศูนย์ ศูนย์ห้า นะครับผม เป็นคลาสใหม่ครับ โดยเอา Blood Class กับ Shadow มารวมกันนะครับ จะมาดูกันว่าจะให้อะไรบ้าง Starter ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับมือ อ่า ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็จะเป็น deck นะครับ อันนี้จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ครับ อ่า มีตัวนับ life point ด้วย อ่า อันนี้ยี่สิบสาม โดยพวกนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ไว้บวกพลังลบเลือดอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีพวกหวาดพวกอะไร อ่า playmat นะครับ อ่า ให้มาหนึ่งอัน คู่มือการเล่น และอีกอันนึงก็คือ life counter ครับ อ่า ครับผม หมุนได้เริ่มที่ยี่สิบ อ่า โอเคครับ ต่อไปเราจะมาดูตัว deck กันนะครับ โดยหน้ากล่องจะเป็น Legend Rare นะครับ เป็น Queen Vampire ครับ Queen Vampire ครับ อ่า อันนี้จะเป็น deck นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโทเค็นครับ อันนี้เป็นพวกโทเค็น Ghost นะครับ อ่า หนาเลยทีเดียวครับ หนากว่าการ์ดปกติเลย อ่า อันนี้เป็นค้างคาวนะครับ แล้วก็ Energy Evo ครับ คนเริ่มหลังจะได้เม็ด Evo สามเม็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น Leader ครับ อ่า Luna อ่า เรามาดูตัว deck กันครับ โดย Shadowverse EVO นะครับ จะใส่ได้สาม Copy นะครับผม เรามาดูว่าจะให้ของเท่าไหร่มั่ง อ่า Queen Vampire ครับ ให้มาสามใบครับ อ่า เอากาดครับ เป็นโกแลครับ ให้มาสามใบครับ อ่า เป็นฟอยครับ อ่า เนโคครับ เนโคเรียกผี ให้มาสามใบครับ อ่า Midnight Vampire ครับ ให้มาสามใบครับ อ่า ใบยิงครับตามจำนวนค้างคาวแล้วเสกค้างคาวด้วยสามใบนะครับ เป็น Silver Rare Bronze ให้มาสองครับ อันนี้ก็บรอนเหมือนกันนะ ให้มาสองครับทำไมบรอนให้น้อยกว่า Legend อีก อันนี้บรอนครับ ใบขุดสองใบขึ้นมือครับให้มาสอง อ่า เลเซอร์มัมมี่ ให้มาสองใบครับ เอ้ยให้มาสามใบครับ อันนี้บรอนเหมือนกันลิลิต สามใบนะครับ ใบยิงครับใบยิง เกตอา ใบยิงฟอร์เนอร์หรือ ตัว leader ครับสามสาม dam ให้มาสองนะครับ อ่า อันนี้ใบยิงฟอร์เนอร์สามนะครับ แล้วก็โมหนึ่งให้มาสามใบครับ อ่า ใบเศษโทเค็นแวมไพร์ครับให้มาสามใบนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นพวก natural ครับพวกเป็นกลางใส่ deck ไหนก็ได้ ตัวนี้ให้มาสอง ให้มาสอง อ่า ตัวหวาดคอร์สห้าให้มาหนึ่งใบครับ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นการ์ด อีโว นะครับผมจะอยู่นอก deck จะใช้ก็ต่อเมื่อเราจะสั่ง อีโว ตัวนั้นมาใช้นะครับ อ่าอันนี้ให้มาสาม อ่ามัมมี่การ์ดโวให้มาสาม อ่าลิลิตโวครับให้มาสามใบครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็น อีโว ให้มาหนึ่งใบครับ อ่าก็จะอันนี้จะเป็นทั้งหมดของ Starter Deck Vampire นะเอ้ย Starter Deck Nightmare นะครับผม อ่า ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ